สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคลิปตกปลานิลครับ ที่หน้าทับนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้ปลามันจะมากินเหยื่อของเราหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ วางเบ็ดไว้แล้วนะครับ ดูทุ่นมันขยับนิดหน่อย รออีกสักครู่เดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับ ตกปลากับตะกร้อนะครับ ก็ตะกร้อก็มีสองชุดอย่างเหมือนเดิมนะครับ ทางด้านซ้ายก็อยู่ที่หน้ากล้องครับ ทางด้านขวาก็กล้องไม่ได้จับนะครับ ผมยกแล้วก็จะถือมาให้ดูนะครับ ผมจะยกแล้วนะครับ นี่ครับ มันหลุดไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ดูใหม่นะ ดูนะครับ นี่ครับ ปลาตัวแรกขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ เอามายกดูนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ตอดทุ่นแล้วครับ เดี๋ยวมายกดูนะครับ ยกดูนะครับ นี่ สองตัวนะครับ สองตัว นี่ครับ ยกมาแล้วนะครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวปลาก็ดีนะครับ ดูทุ่นมันผุดผุดผุดโผล่แล้วครับ ดูมันตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ ยกดูนะครับ ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้ ตอดแล้วครับ ตอดเหยื่อแล้วครับ ดูทุ่นมันโหวกเวกแล้วครับ ยกดูนะครับ โอ้ ไม่ได้เลยครับ มาดูกันต่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้ว ครับ มาดูต่อครับ มาดูต่อ นี่ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ตัวเดียวโดดๆแล้ว มาดูกันนะครับ จะยกให้แล้วครับ ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้ ไม่ได้ วางใหม่ ไม่ได้ นี่ครับได้แล้วครับ ได้หนึ่งตัวนะครับฝั่งนี้ได้หนึ่งตัว ดูครับดูครับจะยกครับ ยก นี่ครับ ได้หนึ่งตัวนะครับ ได้แล้วครับ ฝั่งนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่ สองตัวครับ ดูกันต่อนะครับ นี่ครับนี่ครับ ตัวไม่เล็กเลยครับ เนี่ย กันนะครับจะยกแล้วครับ กี่ตัวครับสองตัวเลยครับ มาแล้วครับ นี่ครับสองตัวเลย ครับมาดูกันต่อครับนี่ครับ ทางฝั่งขวานี่ก็ได้แล้วครับ นี่ครับ ไม่ลึกเกินไปนะครับตัวนี้มาดูต่อครับ ทุ่นมาขยับแล้วครับ จะได้ไหมนี่ครับได้อีกแล้วครับ ตัวเดียวครับตัวเดียว นี่ครับ ครับ ดูต่อครับ จะได้หรือไม่ได้นี่ครับ ได้ครับ ตัวเดียวครับตัวเดียว ครับ ดูต่อครับ ทุ่นมาขยับแล้วครับ จะได้หรือไม่ได้นี่ครับ สองตัวครับ ครับได้สองตัว ครับ ยกดูครับยกดู มันจะได้หรือไม่ได้นี่ครับ ตัวเดียวแล้วครับ อีกตัวก็ไปแล้ว ได้แล้วครับได้แล้วครับนี่ครับทางฝั่งขวา นี่ครับ นี่ครับ สองตัวนะครับสองตัว เก็บปลาเสร็จก็มายกต่อนะครับ นี่ครับ ตัวเดียว ครับ ได้อีกแล้วครับนี่ครับ มายกใหม่นะครับ ยกใหม่ มันต่อทุ่นแล้วครับ ดูครับ นี่ ตัวเดียวครับ ตัวเดียว ไม่ใหญ่นักนะครับ ครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับหนึ่งตัว นี่ครับ นี่ครับ ครับ มาดูครับ จะยกขึ้นมานะครับ น่าจะได้เนี่ย นี่ได้แล้วครับ สองตัวครับ มาดูต่อครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ครับ น่าจะได้นะ ทุ่นมันขยับแล้วครับ ทุ่นมันขยับแล้วครับ นี่ครับ ได้แล้ว ตัวเดียวครับ นี่ครับ ครับ ยกอีกแล้วครับ ยกอีกแล้ว ทุ่นมาขยับอีกแล้วนะครับ ดูกันนะครับ โอ้ ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ตัวเดียวโดดๆ ครับ ยกใหม่ครับ ยก ดูนะครับ นี่ครับ ตัวเดียวครับ ขึ้นมาแล้วครับ ครับ มาดูต่อครับ ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ตัวเดียวครับ ครับ มาดูตัว น่าจะติดนะครับ น่าจะได้แล้ว โอ้โห ตัวเดียวครับ นี่ครับ
ตัวครับ
ประมาณโลกว่านะ
โลกว่าได้
โอ้โห